สวัสดีครับ วันนี้พวกผมToomtamXIIไทยแลนด์นะครับ วันนี้ผมอยู่กับรายการเรื่องเล่าประวัติศาสตร์นะครับ อ่ะวันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง กำเนิดโรงเรียนดัดสันดาน สมัยรัชกาลที่ ห้า สำหรับเด็กทำผิดกฎหมายนะครับ ในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการบำรุงบ้านเมืองและราษฎรไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ดังจะเห็นได้การจัดสร้างกลไกและองค์กรใหม่ๆ ขึ้นมารับผิดชอบภารกิจสมัยใหม่ ของรัฐที่ไม่เคยมีมากก่อน เช่น การสาธารณสุข การประปา การรถไฟ การสุขาภิบาล การราชทัณฑ์ และการศึกษา รวมถึงโรงเรียนดัดสันดาน สำหรับควบคุมดูแลเด็กที่ทำผิดอาญาบ้านเมือง เพื่อแก้ไขเด็กในสังคมเมืองพระนคร ซึ่งเป็นผลจาก การเติบโตของสังคมเมืองทำให้เกิดสถานบันเทิงและแหล่งรื่นเริงในพื้นที่สาธารณะ อาทิ โรงบ่อน โรงมหรสพ และโรง โรงหญิงนครโสเภณี ซึ่งสถานที่เหล่านี้ได้เป็นที่พักพิงของเด็กเกเรและเด็กเร่ร่อนที่ถูกเรียกว่าเด็กกลางถนนและโรงเรียนหน้าโรงบ่อน สร้างความวุ่นวายในสังคมเมือง ด้วยเหตุนี้ทางกระทรวงนครบาลจึงตั้ง โรงเรียนดัดสันดาน ขึ้นในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ อันนี้เมื่อประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ปีแล้วนะครับ เพื่อสถานบันควบคุมและดัดสันดานเด็กกลุ่มดังกล่าวเช่น เป็นการแบ่งกลุ่มแยกการลงโทษกระทำผิดระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ตามกฎหมายสมัยใหม่ในเวลานั้น เนื่องจากที่ว่าหากนำเด็กไปลงโทษคุมขังกับนักโทษผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะชักพาเด็กไปพฤติกรรมชั่วมากขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมื่อใช้ประกาศ กฎหมายลักษณะอาญา รศ หนึ่งสองเจ็ด ได้กำหนด ให้ผู้กระทำผิด อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ต้องถูกส่งไปควบคุมโรงเรียนดัดสันดานตามคำสั่งศาล ดังนั้นโรงเรียนดัดสันดานจึงไม่ได้ควบคุมเฉพาะ เด็กกลางถนนและโรงเรียน ขออภัยฮะ เด็กหน้า โรงบอลในพระนครนั้น แต่รวมไปถึงเด็กกระทำผิดทางอาญาในพระนครและหัวเมืองด้วยนะครับ ระยะแรกโรงเรียนดัดสันดานขึ้นกับกองตระเวนกระทรวงนครบาลโดยกองตระเวนจัดสรรสรรงบประมาณมาเป็นค่าใช้สอยสำหรับโรงเรียนดัดสันดานทั้งค่าเบี้ยเลี้ยงเด็กดัดสันดาน ค่าพาหนะรับส่ง ผ้าเครื่องนุ่งห่มที่นอน และเลือกพื้นที่อดีตพระราชวังฤดูร้อนของ สมัยรัชกาลที่ห้า บนเกาะสีช่าง สีชังขออภัยฮะ มาดัดแปลงเป็นโรงเรียนสันดาน เพื่อประหยัดใช้จ่ายในการก่อสร้าง เอื้อการควบคุมเด็กเนื่องจากจากสภาพ เป็นที่เกาะกลางทะเลยากต่อการหลบหนี เมื่อพิจารณาระบบโรงเรียนสันดานพบว่าโรงเรียนสันดานให้ ความสำคัญกับควบคุมมากกว่าการอบรมสั่ง สอนเด็กที่กระทำผิดให้กลายเป็นคนดี ดังสะท้อนจากพระราชดำริของสมเด็จพระกรมพระยาราชานุภาพ เกี่ยวกับโรงเรียนดัดสันดานว่ามีลักษณะเป็นคุกครึ่งหนึ่ง โรงเรียนครึ่งหนึ่ง จะต้องเป็นบังคับเด็กไว้อยู่ในโรงเรียนตลอดเวลา แต่ในดำเนินชีวิตของโรงเรียนดัดสันดาน กับ กับเน้นลักษณะคุกมากกว่าโรงเรียน โดยอยู่ภายใต้อำนาจของกระทรวงนครบาล ไม่ใช่กระทรวง ธรรมการ มีนายสิบพลตำรวจเป็นผู้คุมเด็ก ส่วนครูผู้สอนคือนักโทษ ที่มีทักษะ ด้านการสอนหนังสือ งานช่างไม้ และงานจักสานโดยระยะแรก ครูนักโทษหลายคนประพฤติตัวไม่ดี ระหว่างทำงานที่โรงเรียนดัดสันดาน เนื่องจากเป็นนักโทษ ในข้อหา ฆ่าคนตาย ปล้นฆ่าและทำร้ายร่างกาย ปัญหาดังกล่าวทำให้กระทรวงนครบาลและกรมธรรมการการร่วมการพิจารณา ระเบียบการศึกษาสำหรับโรงเรียนดัดสันดาน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เช่น ควรจัดเด็กให้อยู่ในหลักสูตร สามัญศึกษาและวิชาชีพ กวดขันความประพฤติ การแยกเด็กที่มีโทษหนัก ออกจากกัน แต่การเน้น ปัญหาด้วยการ ก็ติดขัดเพราะขาดงบประมาณ สุดท้ายจึงแก้ปัญหาได้เพียงการเปลี่ยนครูจากนักโทษมาเป็นตำรวจแทน ซึ่ง ก็ยังเป็นการเน้นควบคุม เป็นสำคัญ ในเวลาโรงเรียนสันดาน สามารถรองรับเด็กได้เพียง ห้าสิบ คน ถ้ามีเด็กเกินกว่านั้น โรงเรียนจะขอให้ชะลอ การส่งตัวไปก่อน ทำให้ต้องขังเด็กที่ต้องคำ พิพากษาเหล่านั้น ไว้ที่เรือนจำที่มอบหมายให้ไปอยู่ในปกครองของใคร นอกจากนี้โรงเรียนดัดสันดานที่เกาะสีชัง รับเฉพาะเด็กผู้ชายแต่เด็กผู้หญิง ถูกพิพากษาแก้ไขด้วยการส่งตัวไปภูมิลำเนาเดิม ให้เจ้าพนักงานผู้ปกครองฟ้องไปที่ห้องไปปกครองและดัดสันดาน หลังการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า รัฐบาลคณะราษฎรได้ปรับปรุงงานราชทัณฑ์ ให้อบรมฝึกฝนนักโทษและเป็นพลเมืองดีตามหลักวิชาการก่อนส่งกลับสู่สังคม สู่โรงเรียนสันดาน ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หลวงบรรณสาร ประสิทธิ์ รักษาราชการในตำแหน่งอธิบดีกรมการราชทัณฑ์ เสนอว่าโรงเรียนควรมีลักษณะเป็น โรงเรียนดัดสันดาน Reform School ผสมกับโรงเรียนวิชาชีพ Educational School ที่อบรมปรับเปลี่ยนนิสัยและฝึกอาชีพ เพื่อให้เด็กเป็นแรงงานทางเศรษฐกิจในอนาคต และมองหาสถานที่โรงเรียนดัดสันดานที่มีพื้นที่ มากพอสำหรับงานเกษตรใกล้ชุมชน และง่ายต่อการควบคุม โดยพื้นที่พิจารณาคือบริเวณเกาะกรุงเก่า โครงการโรงเรียนดัดสันดานของหลวงบรรณสารประสิทธิ์นั้น กระทรวงมหาดไทยจึงได้ตั้งกรรมการขึ้นพิจารณา มีหม่อมเจ้าสกลวรรณากร วรวรวรรณที่ปรึกษา กระทรวงมหาดไทยเป็นประธานกรรมการส่วนกรรมการประกอบด้วยพระยา อนุอนุสรณ์ ธุรการผู้แทนอธิบดีกรมตำรวจ พระยาสุริยนุวงศ์ประวัติผู้รั้งตำแหน่งอธิบดีกรมมหาดไทย นายพลเรือนายพลเรือตรีพระยาปรีชาชลยุทธผู้ช่วยรักษา ผู้ช่วย ราชการกระทรวงมหาดไทยและหลวงบรรณสาร ประสิทธิ์ผู้รักษาในการตำแหน่ง อธิบดีกรมราชทัณฑ์เมื่อพิจารณามองเห็นว่าโครงการ และควรให้กรมราชทัณฑ์ตั้งงบประมาณสำหรับ โรงเรียนด้านต่างหากเพื่อใช้เป็นเงินให้เลี้ยงเด็กเงินเจ้าหน้าที่ และใช้ค่าใช้จ่ายต่างๆผู้เสนอสู่การพิจารณาของที่ประชุมคณะราษฎรวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด การปรับปรุงโรงเรียนสันดานได้ปรากฏอย่างรูปเป็นธรรม เมื่อรัฐบาลพระยา พระยาพหล ในสมัยขยกนายกรัฐมนตรี คนที่สอง องค์งานโรงเรียนจากกรมตำรวจมายังกรมราชทัณฑ์ในวันที่ เก้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และที่สำคัญคือการการร่างกฎหมายเพื่อเป็นปฏิบัติงานของโรงเรียนได้แก่พระราชบัญญัติจากการอบรมสั่งสอนเด็กจำพวกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เดิมกฎหมาย ดังกล่าวการควบคุมเด็กที่ ผิดอาญา ต่อมาเพื่อควบคุมเด็กเร่ร่อนเด็กอนาถาและเด็กที่มีความประพฤติพฤติกรรมไม่ดีเพื่อฝึกสอนอบรมศีลธรรมความรู้ทั่วไปและวิชาชีพต่างๆนอกจากนี้ยังเปลี่ยนจากโรงเรียนสันดานมาเป็นโรงเรียนฝึกอาชีพ กิจกรรมของเด็กทุกคนอยู่ในฝึก อาชีพ แต่ละวันช่วงเช้า เมื่อประมาณหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้า เริ่มจากการฝึกกายบริหาร การฝึกระเบียบตามแบบทหารและรับประทานอาหารเช้าช่วงสาย เก้าโมงถึงเที่ยง เป็นการเรียน วิชาสามัญในชั้นเรียน และรับประทานอาหารกลางวันช่วงบ่าย บ่ายโมงถึงสี่โมงห้าสิบนาทีนะครับ มีการกัดอบรมสั่งสอนกสิกกสิกรรม และการช่าง และการเล่นกีฬาช่วงเย็นค่ำ ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่ม คือช่วงรับประทานอาหารจบด้วยการประชุมอบรมด้านศีลธรรมจริยาและการสวดมนต์นอกจากนี้เวลา สิบหกนาฬิกาถึงเจ็ดนาฬิกาของทุกวันถือทำให้ความสะอาดพื้นที่ที่บ้านและพักพิงเรื่องของบริเวณ และทุกในวันเสาร์ จะต้องทำงานโยธาตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา นับตั้งแต่ปลายปีทศวรรษ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จาก จากผลพวงของภาวะสงครามส่งกระทบกระทบให้การบริหารจากการสถาบันราชทัณฑ์ ขณะที่โรงเรียนฝึก อาชีพของกรมราชทัณฑ์ประสบปัญหาเด็กวินัยย่อนย่อนยานเช่น สะท้อนจากสถิติเด็กหลบหนีที่สูงมาก โดยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด มีเด็กหลบหนี สี่สิบหก คนจาก จำนวนเด็กทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า มีเด็กหลบหนี ยี่สิบเจ็ด คนจากโรงเด็กทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด คน ขณะเดียวกันจากการพัฒนาองค์กรความรู้ด้านสังคมสงเคราะห์ในประเทศไทย ส่งช่วง ปลายทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้มีการอิทธิพลต่อแนวการปฏิบัติและการอบรมสั่งสอน แก้ไขความพฤติกรรมของเด็กและเยาวชนที่ทำผิดกฎหมายของรัฐตามหลักสังคมสงเคราะห์ที่เน้นการช่วยเหลือระยะยาวจนกว่าผู้รับสามารถช่วยตนเองได้ด้วยกรมประชาประชาสงเคราะห์กลายเป็นหน่วยงาน หลักในสามารถสวัสดิสวัสดิภาพเด็กและการจัดบริหารให้แก่เด็ก กำพร้าอนาถาไร้พึ่งเด็กพ่อแม่ผู้ปกครองยากจนเด็กที่มีความพฤติกรรมและอื่นๆมากมายนะฮะ อย่างไรก็ตาม การกรมราชทัณฑ์สังเคราะห์กับเด็กซับซ้อนกับโรงเรียนฝึก ของกรมราชทัณฑ์ในเหตุใด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย กระทรวงมหาดไทยจึงโอน โรงเรียนฝึกอาชีพกลายเป็นสังกัดกรมประชาสงเคราะห์เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางความพฤติกรรมของเด็กและมีการพระราชบัญญัติ และอบรมสั่งสอนจำพวก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อโอนโรงเรียนฝึกอาชีพไปอยู่ไปอยู่กรมประชาสงเคราะห์นะฮะ ก็สรุปว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง กรมพระราชทัณฑ์ได้ทำพิธีส่งเด็กในการโรงเรียนฝึกอาชีพไปอยู่ในเยาวชนสถานห้วยโป่ง จังหวัดระยอง อันเป็น สถานสงเคราะห์ที่เป็นเด็กเยาวชน และที่กระทำผิดกฎหมายที่มีปัญหาความประพฤติกรรมและความเป็น ความดูแลของกรมประชาสงเคราะห์ถือเป็น จุดสิ้นสุดของการดำเนิน งานดัดสันดานเด็กของกรมราชทัณฑ์รวมระยะเวลาทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ปีนะครับ อ่ะสำหรับเรื่องการกำเนิดโรงเรียนดัดสันดาน สรุปว่าเป็นโรงเรียนที่มันเป็นเด็กที่แบบ ทำตัวผิดกฎหมาย คิดว่าจะโดดเรียนหรืออะไรแบบนี้นะฮะ เรียนไปก็ได้อะไรก็เรียนไปก็ไม่ได้อะไรหรอกคือ มันกดดันเด็กก็ไม่ได้อะไรนะนะครับก็ โรงเรียนน่ะ คือ เขาแบบจะเน้นว่าความสมัครใจของเด็ก นะครับ คือไม่ไม่ต้องไปบังคับเด็กเขาว่า ว่าต้องทำนู้นอย่างนี้ฮะ นั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมา เจอกัน เรื่องเล่าประวัติศาสตร์ตอนต่อไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนฮะสวัสดีครับ